สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing God ค่าย Space นะคะ วันนี้นะคะน้องพกทุนมาที่ 790 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องจูเนียร์ห้องที่เล็กที่สุดเลยนะคะ bet ขั้นต่ำ 0.1 สูงสุดอยู่ที่ 10 บาทค่ะอ่ะ ขยับ bet ไปที่ bet 4เลยแล้วกันล็อกเป้าหมายไปเลยค่ะ เกมนี้ค่อนข้างจะเป็นที่ฮิตและยอดนิยมที่สุดในเกมยิงปลาตอนนี้นะคะ มาทุกคนทุน 700 วันนี้น้องจะพาทำกำไรให้ได้เท่าไหร่ อยู่กับช่วง bonus time เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ช่วง bonus time เอ้า เปิดกระเป๋าก่อนละกัน เบอร์ 2 ไป
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
ได้มา 200 จ้า
Dragon King Treasure.
มาไปกันต่อเลยทุกคนอยู่กับช่วง bonus time เหมือนเดิมนะคะ ช่วง bonus time เกมนี้เป็นช่วงเวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ เหลืออีกแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะคะ ที่จะหมดช่วง bonus time แล้ว น้องก็ชอบมาเล่นช่วงแบบ ใกล้หมดเวลาอย่างเงี้ยทุกคนเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ มาไปกันต่อเลยจ้า ปักเป้ามาโอ้ปักเป้าไม่เข้า สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะคะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลย น้องมีกิจกรรมแจกของรางวัลฟรีสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ มาฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ ทุกคน ครั้งต่อไปฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะ ปลอดภัย100 ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนจ้ะ เอามาทะเลเพลิงเข้ามาค่ะ ทะเลเพลิงได้กี่นัด สูงสุด 100 นัดนะคะทุกคนอ้าวได้มา 80 นัดค่ะ ไปเลยจ้า ทะเลเพลิงตัวไหนกดไม่ได้มันจะขึ้นตัวสีดำนะเนี่ย เห็นไหมแมงกะพรุนไฟฟ้ากดไม่ได้นะทุกคน กระสุนฟรีกระสุนฟรีจะฟรีให้เราไหมอ้าวได้มา 244 ค่ะ ยังอยู่ที่ bet 4เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้กำไรนิดๆหน่อยๆค่ะกำไรไม่มาก พอได้ซื้อปลาทูแมวอยู่ค่ะกำไรช่วงนี้เอาขึ้นหลักพันแล้วทุกคนกำไร มา เดี๋ยวน้องจะปรับ bet มั่ง เดี๋ยวขอไป bet 4ก่อนนะคะ
You win.
เอาสวยค่ะ ขนาด bet 4ยังขึ้นหลักพันเลยทุกคน ถ้า bet 10ไม่ขึ้นแสนเลยเหรออ่ะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะขยับ bet ไปทุกคนค่ะ ยิงปลาฉลามไปก่อน เดี๋ยวจะลองดูปลาฉลาม bet 4เอาโหตัว 180เอา120อุ้ยฉลามแตกง่ายมากทุกคนค่ะ หนังไม่เหนียวค่ะ ช่วงเวลานี้ฉลามหนังไม่เหนียวแน่นอนค่ะ ทอดกรอบอย่างดี มา โอ้โหปลาเล็กปลาน้อย อุ้ยฉลามแตกไปแล้ว2ตัว ปังเกินแก เกินปุยมุ้ย มาฉลามอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเนี่ยแตกไม่อ้าว180จ้าแหลกตุกไปแล้ว มาขึ้นมา1,382ทุกคนกำไรเท่าไหร่วะ ทุน700กำไรมาเท่าไหร่ ช่างมัน กำไรยังไม่ถึงหลักพันเลยทุกคนกำไรหลักร้อยอยู่ไปที่ bet 7เลยจ้ะรอเขาปล่อยปลาเล็กปลาน้อยออกมานะคะ อยู่ในช่วงเปลี่ยนด่านทุกคน มาไปกันเลยจ้ะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามเกมยิงปลา Fishing God ค่าย Space นะคะ สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปเข้ามาได้เลยค่ะ มาทุกคนโอ้โหกำไรไม่ฉ่ำเลย อ้าวทะเลเพลิงมาอีกแล้วค่ะ bet 7ค่ะ สูงสุด100นัดได้มา105นัดอ่ะไม่ใช่ ได้มาเท่าไหร่ได้มา60นัด
Dragon King Treasure.
โอ้โห อย่าฟรี หนูอยากให้มันสมซื้อคำว่าฟรีเด้อโอ้โห301 บาท bet 7เกินไปลูกพี่ มาไปกันต่อ โหแม่งปล่อยปลามาเยอะเกินไม่รู้จะกดตัวไหนอะทุกคน
All the wealth of the ocean belongs to you.
เอา อะไรวะตัวอะไรนะได้มา105 บาท ตัวราชามังกรเมื่อกี้
You are rich.
เอามาอีก105ค่ะโอ้โหจะหมด แล้วกำไรหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โหได้แมงกะพรุนไฟฟ้าที่เบส7ทุกคนจะได้มาเท่าไหร่
All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้โห ถึงพันเปล่า เอา280ค่ะทุกคนค่ะ
You win. I'll help.
มาขออีกนิดอีกหน่อย ขอช่ำๆกำไรช่ำๆหน่อย เข้าหน่อย ตัวใหญ่ๆเข้าหน่อยเบ็ด7เนี่ย เอาได้ฉลาม490ต่อด้วยทะเลเพลิงอ่ะทุกคนคะมาทะเลเพลิงได้กี่นัด ได้กี่นัด โอ้โหได้มา100นัดไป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 กินกินไปไป โอ้โหทะเลเพลิงแม่งฟรีของจริงทุกคนมันจะใกล้จะหมด bonus time แล้วได้โลมามา700เอากำไรตีขึ้นมา 2,000 ทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องก็ขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า